มาพี่น้อง ตอนนี้ก็ 3 โมงกว่า ข่อยกำลังสูบน้ำพี้ นั่นก็อีปุ๋ยนอนตดปวดอยู่ นี่พี่น้อง ปูนต่อมาแต่หม่องข่อยอาบน้ำพุ้นนี่เพีย น้ำขังนี่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ข่อยถ่ายองค์ ขี้ฝุ่นมันหลายแหมพุ่น เจ้าก็แมงหยังแน่ อันนี้ตักไว้แต่หดผัก เจ้าก็แมงหยังแน่ ทั้งไรแดงไรหยังเพื่อ น้ำส่างใสๆ พี่น้องนี่ น้ำส่างบ้านเฮาใสดีคือหยังพี่น้อง นี่ละ ข่อยก็อาบน้ำส่าง ใช้น้ำส่างพี่น้อง ทันได้มีน้ำประปานำเพิ่น เขามาเบิ่งหน้างานแล้วล่ะพี่น้อง เขาว่าสิวางท่อมานี่แหละ ข่อยก็รออยู่ สิหาเงินไปซื้อมิเตอร์ให้เขาอยู่ ไฟก็ทันได้มาเฮ็ดให้ข่อยดอกพี่น้อง แต่สั่งให้ ข่อยโทรไปวันศุกร์ หางว่าติดวันหยุดพะนะ วันที่ 3 พะนะ ผมก็สิได้มาเบิ่งพะนะ ก็บ่แวะมาเบิ่งให้เฮานี่จักหน่อยนะพี่น้อง ก็เทียบว่าสายมันนั่นบ่ตรง สายเจาะพวกก็สิได้ขยับให้ ก็บ่มาให้กัน ก็ละเบียหลายพี่น้อง น้ำสูบมานี่ก็ซักผ้าล้างถ้วย พี่น้อง นี่นี่อันนี้ ข้อยกำลังมาข้าวเหนียวอยู่ อันบูมกำลังขุดหนานผักอยู่ เพิ่นแต่งตัวบ่สุภาพจักหน่อย เบิ่งแต่แขนน่ะพอหั่น เบิ่งแต่ตีนเอาพุ่น ใส่แต่บ็อกเซอร์ตัวเดียวนั่นแหละเพิ่นกำลังขุดหนานผักตื่ม มื้ออื่นก็สิเก็บขี้ยางพี่น้อง เอาอันสิเอาเงินมาซื้อในผักอีกอยู่ ว่าปานคนแก้ผ้าเนาะมันนี่